บทที่สามนะครับว่าด้วยเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะหรือ creative thinking ค่ะใน creative thinking เนี่ยนะคะมีความสำคัญมากเลยทีเดียว แล้วก็แทบจะเป็นหนึ่งในทักษะการคิดที่ top นะ top ทรีหรือ top ห้านะติดหนึ่งในสาม หนึ่งในห้าตลอดเวลาในทักษะที่เป็นที่ต้องการในยุคปัจจุบันนะคะแล้วก็แน่นอนที่สุดค่ะการคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะคะนำไปสู่การทำงานอย่างสร้างสรรค์หรือเรียกว่า creative work นะคะนำไปสู่การสร้าง productivity นะหรือผลิตภัณฑ์มวลรวมของชาตินะแล้วก็นำไปสู่การก้าวเข้าสู่ประเทศพัฒนาแล้วค่ะรวมถึงการคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหานะคะทีนี้เรามาดูค่ะว่าความคิดสร้างสรรค์หรือการคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะเป็นอย่างไรนะคะในวันนี้นะคะก็จะแนะนำนะสี่องค์ประกอบค่ะที่จะเป็นการนำเข้าสู่ความเข้าใจเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์นะคะอันที่หนึ่งค่ะชิ้นงานหรืองานต่างๆที่เราแสดงออกมาทางกายภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของคำพูดนะสิ่งประดิษฐ์เพลงต่างๆนะคะผลงานเนาะการตัดต่อวิดีโอนะโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยล้วนแต่เป็นผลิตผลทางความคิดนะคะก่อนที่เราจะได้ชิ้นงานออกมาเป็นชิ้นเป็นอันให้เห็นทางกายภาพเนี่ยมันก็ต้องมีการคิดขึ้นมาในหัวก่อนนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการคิดสร้างสรรค์เนี่ยจึงมีความสำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมที่หลากหลายนะคะสิ่งนี้เกิดขึ้นตลอดค่ะนะคะคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆเนี่ยนะก็จะผลิตผลงานศิลปะผลงานเพลงนะคะการคิดแก้ปัญหาหรือการสร้างสรรค์สิ่งปลูกสร้างต่างๆที่เป็นประโยชน์นะคะโดยส่วนใหญ่ค่ะความคิดใหม่หรือความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมักจะเกิดจากการตั้งคำถามนะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราใช้สิ่งนี้แทนสิ่งนี้นะถ้าไม่ใช่สิ่งนี้จะเป็นอะไรถ้าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นการตั้งคำถามแล้วคำถามนี้นะคะจะนำไปสู่การคิดถึงสิ่งใหม่ๆนะคะที่จะมาทดแทนสิ่งเดิมหรือความเชื่อมโยงนะสร้างความเชื่อมโยงจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะก็สิ่งเหล่านี้ค่ะจะเกิดขึ้นได้จากการช่างสังเกตเป็นนักสงสัยเห็นอะไรแล้วก็หยิบมาตั้งคำถามนะคะตลอดเวลานะรวมถึงการคิดนะคะที่เป็นองค์ประกอบหรือคลังของความคิดนะคะที่เก็บไว้ก่อนนะเบื้องต้นนะคะอ่ะทีนี้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะนะหลายๆ ครั้งเนี่ยจะนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์นะท่านจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันจะสอดแทรกอยู่ในกระบวนการคิดอื่นๆนะพอมาถึงบทที่สามเนี่ยเราจะเห็นว่าการคิดตัวเครื่องมือเดียวที่จะแก้ปัญหาได้หลายๆ อย่างเนี่ยต้องใช้กระบวนการอื่นๆมาสอดแทรกและผสานนะบูรณาการร่วมกันนะคะอย่างในกรณีของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันก็จะคาบเกี่ยวไปเรื่องของการคิดเชิงนวัตกรรมด้วยค่ะสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่จะเป็นองค์ประกอบของกระบวนการคิดสร้างสรรค์ที่นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมก็คืออันที่หนึ่งนะคะแนวคิดใหม่กระบวนการใหม่และผลลัพธ์ใหม่ถ้าสามอย่างนี้นะปรากฏขึ้นเรียกได้ว่าตอนนี้เรามีความคิดสร้างสรรค์ละความคิดสร้างสรรค์หรือสิ่งใหม่นี้ก็จะนำไปสู่การพัฒนาสิ่งใหม่ๆหรือนวัตกรรมนั่นเองค่ะในเชียงใหม่ของเรานะคะมี โรงเรียนนะคะในเขตพื้นที่นวัตกรรมเนาะซึ่งเป็นหลายๆท่านเนี่ยน่าจะอยู่ในโครงการนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนวัตกรรมทางการศึกษาก็จำเป็นต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์เช่นกันการเรียนการสอนในห้องเรียนของคุณครูก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยนวัตกรรมเช่นกันนะคะอาจารย์ลองคิดดูนะคะว่าเมื่อเราสอนเด็กเนี่ยเราอยากได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างไปใช่ไหมคะนะเพราะว่าเดิมๆเนี่ยเราคิดว่าเอ๊ะเด็กไม่สนใจนะคะมันไม่สามารถพัฒนาศักยภาพของเด็กเนี่ยได้เต็มที่หรือว่าเด็กเนี่ยยังปิดกล้องปิดไมค์เรียนกับเราอยู่นั่นเป็นเพราะว่าเรายังทำแบบเดิมค่ะยังทำแบบเดิมเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมก็คือเด็กก็ปิดกล้องปิดไมค์หรือกระบวนการเรียนรู้เนี่ยมันยังไม่ได้ประสิทธิภาพวันนี้เราลองมาคิดเรื่องใหม่นะคะว่าเราคิดจะทำสิ่งใหม่สิ่งใหม่นี้นำไปสู่ปฏิบัติการหรือกระบวนการแบบใหม่ไหมคุณครูได้เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในห้องเรียนนะคะแล้วลองดูซิว่าสิ่งที่เราคิดใหม่กระบวนการที่เปลี่ยนแปลงใหม่เนี่ยนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนหรือที่เราเรียกว่าผลลัพธ์การเรียนรู้ใหม่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นความคิดสร้างสรรค์จึงถูกนำไปใช้ทั้งตัวของผู้เรียนเองและคุณครูนะคะก็ชักชวนคุณครูลองนำกระบวนการคิดสร้างสรรค์เนี่ยไปปรับประยุกต์นะคะในชั้นเรียนของตัวเองนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งค่ะสิ่งที่ช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้เนี่ยก็คือเรื่องของจินตนาการหรือการเล็งเห็นผลที่เปลี่ยนไปนะคะจินตนาการก็คือการคิดสิ่งที่ยังไม่เกิดเนี่ยแต่ถ้ามันเกิดแล้วมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนั่นก็คือกระบวนการที่ว่าเราเล็งเห็นว่าผลลัพธ์ที่เกิดใหม่ปลายทางคืออะไรบางทีเราอาจจะใช้ลักษณะของสิ่งที่เรียกว่า backward design นะคะก็คือเราเล็งเห็นผลลัพธ์ใหม่แล้วค่อยย้อนกลับมาว่าเราต้องการหรือต้องทำกระบวนการใหม่อะไรนะคะแล้วก็กระบวนการใหม่เนี่ยต้องใช้ความคิดใหม่หรือจุดประกายไอเดียอะไรขึ้นมานะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญจินตนาการเนี่ยก็ต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะเพราะว่าหลายคนบอกว่าเออเป็นคนที่มีทักษะด้านจินตนาการดีมากนะแต่ว่าเราจะฝึกยังไงเพราะบางคนเขาดีอยู่แล้วแต่เราเนี่ยไม่ค่อยมีจินตนาการเลยนะก็มีค่ะหลายปัจจัยวันนี้ขอแบ่งเป็นทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกก็คือสิ่งแวดล้อมผู้คนที่อยู่รอบข้างเราบรรยากาศนะในการทำงานเช่นบางคนบอกว่า มีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการเนี่ยนะต้องไปเดินเข้าป่านะคะต้องไปเดินเงียบๆหรือว่าอาจจะจิบกาแฟในคาเฟ่นะที่มีเสียงเพลงเบาๆเป็นฉากหลังนะปล่อยใจปล่อยอารมณ์ไปแล้วก็จะเกิดการปิ๊งไอเดียนะหรือปิ๊งแวบขึ้นมานะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือปัจจัยภายในค่ะปัจจัยภายในก็คือตัวเรานะกระบวนการคิดของเรานะสมองของเรานะคะต้องปลอดโปร่งโล่งนะหลายคนบอกว่าไอเดียดีๆเนี่ยมักจะมาตอนเช้าตอนอาบน้ำนะตอนปล่อยใจไปแล้วก็ทำใจว่างๆนะก็จะมีไอเดียขึ้นมานะซึ่งแบบนั้นเป็นแบบแบบแรนดอมก็คือไม่รู้จะมาเมื่อไหร่แต่ถ้าจะดีกว่าไหมถ้าเราฝึกกระบวนการคิดภายในเนี่ยให้เรามี habit of mind เนาะนิสัยของกระบวนการคิดเนี่ยที่ทำให้เราเกิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์อยู่อย่างเสมอนะคะซึ่งก็มีเทคนิคอยู่หลายๆเทคนิคนะเดี๋ยวเราจะได้ฝึกกันในช่วงการอบรมแบบออนไซต์นะคะนะก็เป็นเทคนิคที่อาจจะใช้กับศิลปินระดับโลกนะคะนักคิดระดับโลกเช่นกันค่ะนะคะเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในค่ะนะสุดท้ายนี้นะอยากจะฝากหนังสือไว้เล่มหนึ่งนะคะชื่อว่า one plus one equal three นะคะเขียนโดย Dave Trott นะคะ Dave Trott เนี่ยเขาเคยทำงานกับ Steve Jobs นะ Steve Jobs เคยพูดไว้นะคะแล้วเขาก็อ้างอิงมาเนาะเป็น quote มาในหนังสือนะบอกว่าความคิดใหม่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านะคะการสร้างสรรค์องค์ประกอบคือสร้างสรรค์สิ่งใหม่จากองค์ประกอบเดิมมีการนำสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาเชื่อมโยงกันนะคะเพื่อที่จะได้กระบวนการใหม่ซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะคะจะทำได้เนี่ยมีสององค์ประกอบใหญ่ๆนะหนึ่งก็คือต้องมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆมากกว่านะพูดง่ายๆคือมีของนะมีของหรือมีชั้งของกระบวนการคิดเนี่ยเยอะคิดเกี่ยวกับชั้งหรือประสบการณ์ที่เป็นกลุ่มก้อนเหล่านั้นเนี่ยมากกว่าคนอื่นนะคะโดยสรุปก็คือในมุมมองของสตีฟ จ็อบส์เขาบอกว่าหนึ่งประสบการณ์มากกว่าทำงานในสิ่งนั้นมากกว่านะหรือรู้ประเด็นต่างๆมากกว่าคนอื่นในขณะเดียวกันก็คิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นมากกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการคิดสร้างสรรค์นะคะ